ฮะ หน้าดำไปจังซี่บ่ หน้าดำ
วานนี่มาไว้ดำนี่
ปี คือบ่ดำคือปีที่แล้ว บ่มีเงินจ้างเขาดำติ
ต้นทุนมันสูง
เว้ย หว่านที่ได้หยังซ้ำ
ซื้อปุ๋ยดีกว่า
หว่านนี่สิได้ข้าวได้ปลา ใส่นาพ่อใหญ่หัน
ย่างไปเทิง
แดนนี่ติ เราฮอดไส ฮอดกอไผ่บ่ นาเรา
พุ้น นกขาว
ฮอดไสเกาะ
ฮอดหม่องนกขาวพุ้น คันพุ้น
โอ้ คันแดนนี่บ่
เออ สามล็อก สี่ล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ล็อก
มาฮอดนี่บ่
สี่ล็อกเลยดิ หนึ่ง สอง สาม สี่
โอ้ ใหญ่เติบอยู่ว่าซั่น
4 ไร่ 4 ไร่ 15 16 ไร่พุ้นแหล้ว